จุดดำน้ำอีกจุดหนึ่งที่อ้อมอยากจะแนะนำอยู่ที่ท่าเรือเก่าของซามูไรค่ะ เราเรียกจุดดำน้ำนี้ว่า Samarai Wharf ที่นี่เหมาะสำหรับนักดำน้ำมือใหม่เพราะไม่ลึกมากและกระแสน้ำไม่แรง ที่เห็นเป็นแผงๆนั่นคือหอยมุกที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงกันค่ะ ส่วนเสาท่อนๆนั้นก็คือเสาของสะพานท่าเทียบเรือ ที่นี่อ้อมได้เจอกับสัตว์น้ำหายากอีกชนิดหนึ่ง นั่นก็คือฉลามวูบิกอง แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้าฉลามประหลาดตัวนี้จะไม่ใกล้เคียงกับฉลามสายพันธุ์ไหนเลย ซ้ำยังกระเดียดไปทางปลาเทศบาลหรือว่าปลาซักเกอร์ซะมากกว่า ขณะที่พฤติกรรมของมันจะคล้ายๆกับปลากบที่จะอาศัยอยู่ใกล้พื้นน้ำ และพรางตัวให้เข้ากับที่อาศัยเพื่อหลบเลี่ยงศัตรูและช่วยให้ล่าเหยื่อได้สะดวก หนวดของเจ้าฉลามวูบิกองจะมีลักษณะคล้ายสาหร่ายทะเล ทำให้สัตว์น้ำขนาดเล็กเข้ามาใกล้โดยไม่ทันระวังตัว สุดท้ายก็ตกเป็นอาหารของเจ้าฉลามหน้าตาประหลาดตัวนี้ เจ้าปลาฝูงใหญ่ที่ว่ายวนเวียนอยู่ใกล้เสาท่าเรือคือปลาดุกทะเล เป็นปลาขนาดกลาง ลำตัวเรียวยาว คาดสีดำสลับขาว ตลอดความยาวของลำตัว ส่วนท้องมีสีขาว ด้านหน้าปากมีหนวดสี่คู่ หากินอยู่ตามพื้นที่เป็นดินโคลน ริมชายฝั่ง และปากแม่น้ำ หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูไหมคะ สำหรับ dive site ต่อไปที่อ้อมจะได้มีโอกาสลงไปสัมผัสโลกใต้น้ำคือ TAWALI ค่ะ ซึ่งการดำน้ำใน dive นี้เป็นการดำน้ำในช่วงเย็นก่อนพระอาทิตย์ตก คือประมาณ ห้าโมงครึ่ง โดย Dive Leader กำหนดให้เราใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ซึ่งไฮไลท์ของ dive นี้คือการเฝ้าดูปลาแมนดารินผสมพันธุ์กันค่ะ ปลาแมนดารินหรือมังกรน้อยจะอาศัยอยู่ตามแนวปะการังที่มีกระแสน้ำไม่แรงนัก ช่วงกลางวันจะหลบซ่อนตัวตามโพรงหิน และจะออกหากินในเวลาพลบค่ำ แม้จะเป็นปลาตัวเล็กๆ แต่เจ้าแมนดารินนี่ก็ใจใหญ่กว่าตัวมากค่ะ เพราะเขาเป็นปลาที่มีอาณาเขตค่อนข้างชัดเจน หากมีแมนดารินตัวอื่นเข้ามาในอาณาเขตของมัน รับรองเลยว่าจะเกิดการต่อสู้กันอย่างแน่นอน แมนดารินตัวผู้หนึ่งตัวจะอาศัยอยู่กับตัวเมีย ห้าถึงสิบ ตัว ทุกวันช่วงก่อนพระอาทิตย์ตก เจ้าแมนดารินเพศผู้จะขึ้นมาผสมพันธุ์กับปลาตัวเมีย โดยใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที ต่อการผสมพันธุ์หนึ่งครั้ง โดยทั้งตัวผู้และตัวเมียจะฉีดน้ำเชื้อและไข่ออกมาผสมกันในน้ำค่ะ กว่าอ้อมจะได้มีโอกาสเห็นเจ้าแมนดารินผสมพันธุ์กัน อ้อมต้องลงดำน้ำที่จุดนี้ถึงสาม dive ทีเดียวค่ะ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือตอนดำน้ำในช่วงกลางคืน อ้อมได้เจอกับเจ้าปลาไหลมอเล่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ ต้องบอกว่าเจ้าปลาไหลมอเร่เนี่ยนะคะ เป็นเหมือนผู้ควบคุมปริมาณสิ่งมีชีวิตในแนวปะการัง ถ้าบริเวณไหนที่เราพบปลาไหลมอเร่น้อย แสดงว่าจุดนั้นมีปริมาณและความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตต่ำ ในเวลากลางวันเขามักจะซ่อนตัวอยู่ตามซอกโพรง เมื่อพระอาทิตย์ตกดินจึงเลื้อยออกมาหาอาหาร ซึ่งของโปรดของเจ้าปลาไหลทะเลสายพันธุ์นี้ก็คือกุ้งและปู ที่ papua New Guinea ไม่ได้โดดเด่นแค่สัตว์ใต้ทะเลตัวเล็กๆ รูปร่างประหลาดนะคะ เพราะที่นี่ยังมีจุดดำน้ำลึกที่น่าสนใจหลายจุดค่ะ อย่างเช่นที่ดีคอนรีฟที่เต็มไปด้วย sea fan สีสันสวยงามขนาดใหญ่ หรือครีนอยที่มี pygmy seahorse ให้เราได้เก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมอย่างจุใจ ส่วนที่เจสันรีฟก็เป็นอีกหนึ่งจุดดำน้ำที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับพวกเรา เพราะเป็นจุดดำน้ำที่เต็มไปด้วยสัตว์ใต้ทะเลหน้าตาแปลกตาหลากหลายชนิดค่ะ อย่างเจ้าตัวนี้คือดาวตะกร้าหรือ Basket Sea Star ค่ะ ตอนแรกที่อ้อมเห็นดาวตะกร้าก็เข้าใจว่าเขาเป็นปะการังอ่อน แต่ Dive Leader ให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วเขาเป็นดาวทะเลค่ะ เจ้าดาวตะกร้าจัดเป็นดาวทะเลในกลุ่ม Brittle Star ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ หน้าตาแปลกตาไหมคะคุณผู้ชม ตอนกลางวันเขาจะหุบเป็นทรงกลม มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งฟุต แต่พอตกกลางคืนเขาจะแผ่ออกมามีขนาดประมาณหนึ่งเมตร เพื่อยืดแขนออกมาดักจับแพลงก์ตอนกินเป็นอาหารค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้คือดาวขนนกหรือ Feather Star ดาวชนิดนี้จะมีแขนยื่นยาวออกจากส่วนของลำตัว โดยที่แขนแต่ละเส้นจะมีแขนงแตกออกไปคล้ายขนนก ชอบอาศัยเกาะอยู่ตามหินในแนวปะการังบริเวณที่มีกระแสน้ำพัดผ่านอยู่ตลอดเวลา กินสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มากับกระแสน้ำเป็นอาหาร และมักอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม กลุ่มละหลายๆตัวค่ะ นอกเหนือไปจากดาวหน้าตาแปลกๆแล้ว อ้อมยังเจอกับกุ้งดาวหมอนปักเข็ม Pincushion Star Shrimp ค่ะ กุ้งดาวขนนก Crinoid Shrimp ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกุ้งขนาดเล็กที่อาศัยอยู่ใต้ดาวต่างๆ เพื่อเป็นการหลบภัยค่ะ พูดถึงกุ้งแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีกุ้งชนิดหนึ่งหน้าตาน่ารักมากค่ะ เขาคือกุ้งตัวตลกหรือ Harlequin Shrimp ซึ่งเจ้ากุ้งตัวนี้มีรูปร่างหน้าตา ลวดลายและสีสันสวยงามโดดเด่นไปจากกุ้งชนิดอื่นๆ มีขนาดลำตัวยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร มีเปลือกลักษณะเป็นเกราะแข็งสีขาวมีลายจุด ลายแต้มสีฟ้า หรือบางตัวก็มีสีน้ำตาล จุดหรือรูปลายบนลำตัวนั้นถ้าสังเกตกันดีๆ จะพบรูปหัวใจอยู่บนหลัง มีหางเป็นใบแฉกบานๆ ถ้ามองจากด้านบนลำตัวโดยตั้งด้านหางขึ้นแล้ว จะมีลวดลายคล้ายหน้าของโบโซ เจ้าตัวตลกจมูกโตที่เด็กๆคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เจ้ากุ้งแสนสวยตัวนี้จึงได้ชื่อว่ากุ้งตัวตลกตามลวดลายของมัน และอาหารจานโปรดของมันคือดาวทะเลค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังได้ภาพของเจ้าปลาการ์ตูนแก้มหนาม Spin Cheek Anemone Fish ซึ่งจะพบได้เฉพาะทะเลในเขตปาปัว พาเลา และตอนเหนือของออสเตรเลียเท่านั้นค่ะ มีลักษณะคล้ายกับปลาการ์ตูนส้มขาว และเพอร์คูล่า แตกต่างกันตรงลำตัวมีสีแดง ปลาการ์ตูนแก้มหนามจะมีหนามแหลมบริเวณกระดูกปิดเหงือก ยาวพาดผ่านแถบขาวบริเวณหัว อาศัยอยู่ในดอกไม้ทะเลตามแนวปะการังน้ำตื้น มีสีสันสดใส ปลาชนิดนี้ไม่พบในประเทศไทย ถือเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของทะเล papua New Guinea ค่ะ ปลาสากหรือบารากูด้าก็เป็นปลาที่เราเห็นได้เกือบทุกครั้งที่ลงดำน้ำในจุดดำน้ำลึกค่ะ ปลาสากมีรูปร่างปราดเปรียว ลำตัวเป็นสีเงินยวงไปจนถึงดำ ดูแข็งแรง ปากด้านล่างยื่นยาวกว่าปากด้านบน มีฟันแบบเขี้ยวที่แหลมคมเรียงกันอยู่เต็มปาก เมื่อโตเต็มที่อาจจะยาวได้ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร อยู่รวมกันเป็นฝูง แต่ก็มีบ้างที่ออกหากินเพียงลำพัง พบเห็นได้มากบริเวณกองหินและด้านนอกของแนวปะการัง จัดเป็นปลานักล่าอันดับต้นๆของท้องทะเลก็ว่าได้ น่าเสียดายมากนะคะที่การดำน้ำในครั้งนี้อ้อมได้เห็นกระเบนลาหูแค่ครั้งเดียว แล้วก็อยู่ไกลมากจนไม่สามารถตามไปได้ทัน ถ้ามีโอกาสมาดำน้ำที่ปาปัวอีกสักครั้ง อ้อมก็หวังว่าจะได้มีโอกาสดำน้ำไปกับราชินีแห่งท้องทะเลในแบบใกล้ชิดสักครั้ง การมาดำน้ำที่ปาปัวในครั้งนี้เป็นการดำน้ำที่อ้อมได้พบสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลที่หลากหลายมากที่สุดตั้งแต่ดำน้ำมา เป็นประสบการณ์ดำน้ำที่ดีที่สุดของอ้อมเลยค่ะ สมกับที่ใครๆต่างพากันยกย่องว่า papua New Guinea เป็นจุดดำน้ำที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งที่นักดำน้ำทุกคนน่าจะมาสัมผัสจริงๆ